สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับ ผมได้ข่าวว่าปืนใหม่เข้ามาวันนี้เป็นปืน Evo กันนะครับผมหรือ UMP BOOYAH DAY นั่นเองนะครับ ซึ่งมันมาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า โอ้โห รอมาซะนานสุดท้ายก็โผล่สักทีนะครับผมอย่างนี้ต้องจัดให้น้องๆดูครับ วันนี้พี่จะมาทำการสุ่มนะครับ อันนี้ก็รับไปก่อนนะกล่องดวงใจนะ แล้วก็ตอนเช้านะครับสำหรับวันที่ 13 นะครับ ก็เล่นไปเลยนะครับ บูชนะ 5 ครั้งนะครับ รับไปเลยทางด้านของกระทะเท่ๆแบบนี้นะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะครับผมชนะ 5 เกม ได้กระทะเท่ๆแบบนี้ไปบูย่าโชว์สาวได้เลยนะครับผมหรือโชว์หนุ่มๆสาวๆอะไรประมาณนี้ในโซนฟรีสไตล์นะครับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็รอเล่นนะครับผมแล้วก็ยังมีโหมดนี้นะครับ ซึ่งมันยัง bug อยู่นะครับโหมด Booyah Go นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ bug ก็คือเล่นได้ธรรมดาเลยนะครับสำหรับคนที่ bug ก็คือมันจะทอยไม่ได้นะครับผมต้องรอตัวเกมแก้กิจกรรมนะครับผมว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเพื่อนในเกมเรา เวลเยอะหรือโกงหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องรอดูนะครับผมและสามารถเช็คอินได้ตอนตีสี่ก็คือเกมมารีตีสี่ป่ะประมาณเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันเดินไม่ได้นะครับผมพี่ก็งงว่าทำไมมันเดินไม่ได้นะก็ช่างหัวมันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการสุ่มสกินปืนใหม่ UMP BOOYAH DAY กันดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันปืนก็มีหมดแล้วยกเว้น UMP นะครับมาใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการมากใน โอ้โหดูดิดูดิดูดิ โอ้ไอโครงกระดูกนี่มันเท่จริงอ๋อโครงกระดูกมันสิงปืนนะครับผมก็ ชิลๆเลยนะครับผมดูไอ้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะงั้นดูท่าทางนี่อัญเชิญปืนนะครับปึ๊บป้อมรวมกันเป็นหนึ่งโอ้โหโคตรเท่ อ่ะก็ประมาณนี้เลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยวันนี้จะหมดไปกี่เพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันจะเกลือหรือกากหรือรอดก็มาดูกันนะครับผมซึ่งบอกเลยตู้แบบนี้โคตรเกลียดเลย มันชอบเหมาตู้เว้ยพี่ดูอ่ะ ไม่ว่าจะปืนอะไรมันเหมาตลอดเลยไอ้ตู้8ที6ทีอะไรเนี่ย ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้โอ้มีกระเป๋านกยุงด้วยนะ โคตรเอาดูดิมีแสงด้วยนะแต่กระเป๋ามันดูแบบ เต็มๆไปวะไม่ชอบว่ะแต่ก็ไม่เป็นไร เผื่อมันได้นะเพราะว่าหมุนเนี่ยถ้าเกิดมันเหมาตู้มันก็ได้ทั้งหมดไม่ใช่หรอ <laughs> พูดตลกไปเรื่อยนะครับผมก็มันก็หมดหมดก็ประมาณ 1,600 1,700 กับ 2,000 นะครับผม โอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะเยอะนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้มีปืนนี้ด้วย มาดูกติกาการเล่นสูงสุด4 9 9 3 9 9 2 9 9 9 9โหโคตรเยอะโอเคมา ถ้าเป็นพี่ก็เอาตัว2คู่ล่างเอาแม็กซิมกับกล่อง skin ปืนออกนะครับ เพราะว่ามันมีแล้วนะ ก็มานี่เลยนะสำหรับคนที่อยากสุ่มนะครับผมก็ลองสุ่มดูได้เผื่อออกสำหรับคนที่สุ่มไปแล้วนะครับ ถ้ามันออกไม่เกิน100เพชรเม้นมาบอกพี่หน่อยนะครับผมพี่ก็อยากรู้นะว่าเอ้ยโชคดีจังเลยทำไมอะไรมาเนี่ยแต่พี่คิดว่าทรงพี่เนี่ยมันน่าจะดูดเพชรจนหมดไม่เหลือซากนะครับผมพี่ดูแล้วนะ มาเอา2อันนี้ออกไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ9เพชรเริ่มหมุนไปเลยนะครับผมซึ่งโอ้โหอยากได้แค่ปืนนะอย่างอื่นไม่อยากเอานะครับผมไปปึ๊บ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 มันเลยนะครับผมได้กล่องทางหน้าของกล่องหินอัพปืนครับซึ่งปืนยังไม่ได้เลยแหมได้หินอัพปืนซะแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไปต่อเลยนี่เอ้ยโอ้โหดูดิเฉียดไปนิดเดียวแล้วลง UMP หน่อยก็ไม่ได้ถ้าลง UMP ทุกอย่างจบเลยนะพี่ไม่เอาอะไรเลยนะครับผมก็คือออกเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยมาเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับผมออกไหมออกไหมออกไหมแพนกวินกูว่าแล้วมันล็อกป่ะวะนะมันล็อกป่ะมันล็อกพี่ว่ามันล็อกนะแต่ skin ก็สวยดีฟุ้งฟริ้งเลยนะครับผมกับ skin แพนกวินนะครับผม ดูไม่ธรรมดานะครับผม ไปต่อโอ้โหดูดิมันเกลือตู้ดูดเงินโอ้โหดูดิโหอยากจะร้องไห้ว่ะ ได้หางนกยุงกระเป๋านกยุงนะครับผมซึ่งตู้จะหมดแล้วออกปืนให้หน่อยก็ไม่ได้บางคนนะสุ่มไม่เกิน100เพชรอ่ะ9เพชรก็ได้แล้วนะแต่ของพี่นะโหมันทำไมเหมาตู้จังวะ บางทีก็เสียดายเพชรนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับเหลืออีก3ช่องนะครับคิดว่าได้ไหม ใครคิดว่า หมดนะครับผมกด1มาหน่อยนะครับใครคิดว่ารอดก็กด2มาหน่อยนะครับพี่คิดว่าไม่น่ารอดว่ะ ดูดิดูดิดูดินี่ปืนก็สวยด้วยนะ เป็นทางด้านของปืน บูย่าเดย์ UMP ในอัพเวลได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดเลยดีกว่านะครับเหลืออีก3ช่องเท่านั้นนะครับชิวๆเลยนะครับผมไป ไปไปไปปิ้งโอ้โหได้บอร์ดมันเกินไปนะมันเกินไปนะโอ้โหดูดิ นี่ดีนะที่เพชรเหลือเยอะนะครับผม 7,000 กว่าเพชรก็น่าจะได้นะกับปืนกระบอกนี้นะครับผมซึ่งจะได้เวล1นะครับและการ top up ก็จะได้ทางด้านของหินอัพปืนอีกนะครับผมมาลุยลุยลงยูพี อยากจะร้องไห้นะครับผมเมื่อกี้เพิ่งได้กล่องฟรีๆมาก็กล่องนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรมีตัวอะไรด้วยก็ไม่รู้ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยมาที่ท้ายโอ้โหกดแล้วได้เลยโหตื่นเต้นมากตื่นเต้นที่สุดตื่นเต้นสุดๆเลยโอ้โห UMP นี้เหมาตู้ไปเลยนะครับผม1,000 กว่าเพชร 1,600 1,700 อ่ะประมาณนี้เลยนะครับแล้วต้องมาอัพเวลมันอีกนะ โอ้ยอยากจะร้องไห้จริงๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอ้โห รอบนี้ก็โดนอีกแล้วนะเหมาตู้นะครับผมก็ ไม่เป็นไรชิวๆนะครับ <laughs> เฮ้ย ปืน EVO เหมาตู้ คนอื่นเปิดกัน9เพชรได้ พี่เปิดไม่เคยได้นะครับผมโอ้โหดูดิเหมาตู้เป็นที่ระลึกเลยนะครับกิจกรรมบูย่าเดย์หมดไปเกือบ 2,000 เพชรนะครับผมโอ้โห ยังรู้อย่างนี้ก็คือไม่น่าดิ้นรนดีกว่านะครับผม <laughs> โอเคก็เบ็ดเสร็จแล้วคือเหมาตู้สำหรับคนที่สุ่มแล้วได้น้อยกว่าพี่นะครับเมนมาบอกพี่หน่อยนะครับ9เพชรหรือ49เพชรหรือ39เพชรหรือ99เพชรนะก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยก็ลองไปสุ่มแล้วนะก็หมดไปเกือบ 2,000 เพชรนะ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับผมโอ้โห อยากจะร้องไห้นี่เลยทำการ top up เสร็จนะครับ99เพชรจะได้หินอัพปืน10 กล่องนะครับผมซึ่งไม่ธรรมดาเลยนะครับตัวนี้ก็คือถ้าไปซื้อเนี่ยมันคือเป็นโทเค็นละ10นะครับแต่นี้คือได้ฟรีนะครับเพื่อการ top up ก็ดีเลยนะครับผมเป็น skin ปืน Booyah อยู่พอดีเพราะพี่ชอบเล่น Booyah นะแล้วปืนบ้าอะไรเจาะ damage เองอะคือเพิ่ม damage เองอะ ก็ต้องรอดูนะ ซึ่งการที่มันเพิ่ม damage เองเนี่ยคือการที่เอาปืนอะ up ability ของมันก็คือเมื่อถือปืนนะจะยิงศัตรูอย่างต่อเนื่องและเจ็บยิ่งขึ้นนะครับผมแป๊บเดียว down เลยบอกเลยเวล1เวล2ก็ประมาณนี้เลยเนี่ยโอ้โหดูดิเวล1อย่างไก่แต่มี damage นะครับบวกอัตราการยิง1นะครับดูเวล2เวล3ไล่ไปนี้น่าจะโหดนะครับผม ก็ไม่ต้องพูดถึงเวล7นะครับก็พี่ไม่อัพอยู่แล้วพี่อัพแค่เวล4ให้ทุกกระบอกก่อนเพื่อปลดล็อกทางด้านของค่าสถานะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลดอัตราการ reload เพิ่ม damage อะไรเงี้ยคือมันมีหลากหลายนะครับผมก็ต้องรอประมาณเวล5นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยพอตอนนี้ AK กับสกาพี่เวล5นะครับผม ก็ประมาณนี้ปืนรูปแบบนี้ก็สวยดีมีท่าทางด้วยนะครับผม ดูดิ รูปทรงมันสวยนะมันดูแบบ มันดูแบบยังไงไม่รู้อะแต่ก็สวยอะสำหรับพี่ชอบนะอะไรที่แบบเป็นโลกอนาคตอย่างงี้นะโอ้โมเดลใหม่นะครับผมบอกเลยจะหนักจะเต็มสวยเวอร์โอ้โหดูดิดูดิดูดินี่ยิงเป็นหัวกะโหลกด้วยนะครับผมนี่ค่าสถานะปืนนะครับผมเพิ่มเวล4นะพี่บอกแล้ว โอเคนี่โจมตีเอาเกตสถานะไปต่อเลยนะครับผมนี่ยิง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 นี่ยิงพอยิงตายเสร็จโอ้โหมีการขึ้นมาเป็นรูประเบิดไฟเลยนะครับผมกับปืนบูย่านะUMP บูย่านะก็โอ้โหมาได้ไงก็ไม่รู้นะงงๆเหมือนกันนะครับผมเสือกเป็น EVO อีกนะโหต้องมาเสียตังค์อัพกันอีกนะอยากจะร้องไห้นะครับผมมาเดี๋ยวดูอัญเชิญปืนนะครับผมหยิบบอลขึ้นมาแล้วก็เอาปืนมารวมต้มเป็นหนึ่งกลายเป็นปืนกระบอกนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยและอย่าลืมเม้นต์มาคุยกันนะครับว่าตัวเองได้คนละกี่เพชรนะครับผม ดูไว้ดูไว้อัพปืนแป๊บ ตูมเป็นไงล่ะเรียบร้อยนะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ UMP BOOYAH DAY นะครับผมโอ้โห บอกเลยนะ ต้องมาเสียตังค์อัพอีกนะ โอ้โห อยากจะร้องไห้ ไม่เป็นไร ของพวกนี้ถ้ามีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ เท่ๆโกโก้ เก็บไว้ในล็อบบี้ประมาณเนี้ย โชว์อยู่ใน Free Fire Max อะไรประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม กับปืน UMP BOOYAH DAY นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่สุ่มได้น้อยที่สุดนะครับ ไม่เกิน 100 เพชรเม้นมาคุยกับพี่หน่อยบอกพี่หน่อยว่ามันจริงไหมนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เพื่อ ให้ทำคลิปต่อไปโดยแบบโอ้มีพี่แบบพี่เห็นคนดูแบบมีความสุขพี่ก็มีความสุขนะพี่ก็ตั้งใจทำนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเหมาตู้ไปแล้วนะวันนี้เสียเพชรไปฟรีๆเลยนะครับผมก็ฟรีบ้าอะไรก็ได้ของมาเยอะอยู่ <laughs> ต่อแบบว่าปลอบใจตัวเองนะว่ามันยังได้ของแบบ ฟรีๆนะ <laughs> โอเคสำหรับตัวนี้มันยังบั๊กอยู่ครับ มันไม่สามารถกดได้นะครับ ก็ต้องรอสักครู่นะครับผมซึ่ง กี่คู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้นะวันนี้ไม่รู้ว่าตอนเที่ยงจะเล่นได้หรือเปล่าสำหรับคนที่มันยังบั๊กอยู่นะครับทางด้านของบูย่าโกนะครับผม นี่มี skin รถใหม่ด้วยนะครับผมมีหลากหลายเลยนะก็เตรียมตัวให้พร้อมครับสำหรับคนที่ยังเล่นไม่ได้ก็เก็บโทเค็นให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อนำมาแปลสภาพกลายเป็นหัวกะโหลกโทเค็นบูย่านั่นเองนะครับผมก็อย่าลืม บอกเลยงานนี้สายฟรียาวอยู่สิ้นเดือนอ่ะบอกเลย ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลยแจ้งคลิปใหม่ๆปุ๊บรู้ก่อนใครเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหของเยอะแยะไปหมดเลยนะซึ่งปืนมันเหมาตู้เนี่ยหัวร้อนเหลือเกิน <laughs> โอเค ปืนนี้นี่ปืนที่บอกสองนี่ปืนอีโบนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็เสียเพชรเป็นที่เรียบร้อยชื่นใจนะครับผม